สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขายไอดีเกมเศรษฐีนะครับ ในราคา 500 บาท เพื่อนก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ มาดูส่วนของการ์ดกันนะครับ ถือว่าไม่กากเหมือนกันนะ ดูราคา500 บาทก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับ ตัวใหม่เราก็ได้แล้วอีเจี๊ยบแม่มด หน้า เลขาพวกนี้เราก็มีแล้วนะครับ มาดูส่วนของอัญมณี คุณเต๋าผมใช้ไปแล้วนะเหลืออยู่อันเดียว มาดูของอัญมณีพิเศษนะครับ นี่ครับ ค่าก่อสร้างถูก ค่าก่อสร้างถูกส่วนลดซื้อต่อ ค่าก่อสร้างถูกโบนัสทอง ห้าเหลี่ยมก็มีนะครับ แต่เป็นห้าเหลี่ยมกล่องบินนะครับ ถือว่าเทพเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปดูส่วนมาดูส่วนของจี้เครื่องราง จี้เครื่องรางถือว่าไม่กากนะครับ 500 บาทก็ถือว่าคุ้มนะครับ แดง แท็กซี่ก็มีนะครับ คิตตัน คิตตันเรามีอยู่722นะครับ นี่ครับ ทองมีอยู่220,000นะครับ เพชรมีอยู่3ตัว เดี๋ยวอีเวนต์นี้ก็ได้รับอีก200เพชรเองครับ ของดองก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าไม่มีของเทพเลย ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะเว้นเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ในราคา 500 บาท แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอีเมลนะครับ มันต้องล็อกอินด้วย Facebook เพราะผมลงล็อกอินด้วย Facebook เอาไว้ แต่ว่าถ้าว่าคุณจะซื้อคุณก็ไปถึงอีเมลของคุณได้เลยนะครับ อันนั้นลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ